เราิวาต่เห็นเขาตีกันนะครับอยากเข้าไปลกเขาด้วยนะบ,บินเข้าไปเลยนะครับอย่างเงี้ย AI ไม่จ่ายเหมือนกันนะครับสเสียชีวิตจากก๊าซพิษ AI ไม่จ่ายนะครับนี่คือข้อยกเว้นทั้ง4ข้อของ AI นะครับทีนี้ ตัวต่อไปที่เราจะได้เรียนนะครับจะเป็นบันทึกเพิ่มเติมจะเป็นตัวที่เสริมขึ้นมาจากหมวดอุบัติเหตุนะครับก็คือ R C C นั่นเองนะ<ม>เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อเอ่อนะครับตัวต่อไปที่เราจะเรียนกันนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งของหมวดอุบัติเหตุนะครับก็คือ R C C นะ R C C ตัวนี้นะครับคือบันทึกเพิ่มเติมการจราจรสงครามกลางเมือง นะครับ RCC ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมาจาก a d b ADD แล้วก็ AI นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน RCC เป็นบันทึกเพิ่มเติมที่ต้องซื้อควบคู่กับสัญญาเพิ่มเติมนะครับผลประโยชน์อันพึงได้รับเนื่องจากอุบัติเหตุก็มีด้วยกันอยู่3ตัวก็คือ a d b ADD แล้วก็ AI นะครับ RCC เนี่ย จะซื้อเดี่ยวๆไม่ได้กรมธรรม์ฉบับหลักแล้วมา R C C นะครับจะซื้อ R C C เดี่ยวๆแนบกับกรมธรรม์ฉบับหลักเลยไม่ได้นะครับอย่างน้อยต้องมีตัวใดตัวหนึ่งใน3ตัวนี้คือ A D B A D D แล้วก็ A I นะครับจะต้องซื้อควบคู่กันตลอดน,นะแต่ว่าในหมดอุบัติเหตุน,นะครับ A D B A D D A I เนี่ยจะซื้อเดี่ยวๆได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องมี R C C ก็ได้นะแต่ R C C ต้องมี ก็จะเป็นอย่างเช่น ADBRCC, ADDRCC, AI RCC นะครับการทำงานของ RCC ตัวนี้นะครับจะทำงานแตกต่างกับ AI เลยในหมวลอุบัติเหตุเนี่ยเพราะว่า AI จะต้องเกิดอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับถึงจะทำงานส่วน RCC ไม่ใช่ RCC จะต้องเกิดจากการลอบทำร้ายการฆาตกรรมนะครับจะทำงานต่างกันเลย ถ้า R.C.C ทำงาน AI จะไม่ทำงานถ้า AI ทำงาน R.C.C ก็จะไม่ทำงานนะครับทีนี้เรามาดูความคุ้มครองของ R.C.C กัน R.C.C นะครับให้ความคุ้มครองในกรณีที่ผู้อําประการได้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากการถูกรอบทำาลายฆาตกรรมการจราจรสงครามการเมืองหรือปฏิบัติการของผู้ก่อการร้ายนะครับจะได้รับวงเงิน ชดเชยตามทุมนประการของ RCC ถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับทั้งการถูกลอาทําร้ายก็ดีฆาตก,กรรมก็ดีนะลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดเขาซื้อ RCC ไว้ RCC จะเป็นตัวทํางานนะครับจะไม่ใช่ AI แล้วนะครับถ้าเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นก็จะได้รับวงเงินของ RCC ไปนะครับทีนี้มาดู เยาวชนนะครับอายุตั้งแต่หนึ่งเดือนถึงสิบห้าปีเนี่ยอนุมัติวงอ,อ,อนุมัติไม่เกินวงเงินของ ADB กับ ADD นะครับสำหรับผู้ใหญ่อายุ16ปีถึง60ปีวงเงินสูงสุดที่จะซื้อ RCC ได้นะครับไม่เกิน10ล้านบาทมาดูพ่อบ้านแม่บ้านกัน วงเงินสูงสุดของ AI RCC นะครับคือ4 0 0 0นะ ADB RCC ADD RCC AIRCC ซื้อรวมกันนะครับสูงสุดไม่เกิน6ล้านบาทนะนี่คือรายละเอียดของ RCC นะครับต่อไปเราจะไปอยู่อีกหมวดหนึ่งแล้วนะครับหมวดนี้หมวดอุบัติเหตุได้จบลง แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัญญาพเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลของบริษัท A.A. นั้นจะมีทั้งหมดคือ2ตัวด้วยกันตัวแรกนะครับเราจะเรียกว่า H&S หรือว่าสัญญาพเพิ่มเติมอันพึงได้รับจากค่ารักษาในโรงพยาบาลหรือว่าสาัยกรรมนะครับซึ่งรายละเอียด ก็จะมีดังต่อไปนี้ให้ความผุ้พองในกรณีที่ลูกค้า,เ,าเจ็บป่วยนะครับแล้วก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลในฐานะของการเป็นผู้ป่วยในนะอย่างน้อย6ชั่วโมงหรือกว่านั้นหรือลูกค้าได้มีการจ่ายค่าห้องหลายหลาท่านจะมีคำถามนะครับว่าผู้ป่วยนอกเนี่ย เบิกได้หรือเปล่านะครับอาจจะให้คําตอบได้ว่าถ้าวันนี้การที่คนคนหนึ่งเป็นป่วยนอกนะครับอาจจะมีการตัวร้อนนะครับหรือว่าเป็นหวัดคัดจมูกนะซึ่งในเรื่องของค่ารักษาเนี่ยอาจจะใช้จํานวนเงินไม่กี่ร้อยบาทนะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่น่าห่วง แต่สิ่งที่เราควรจะต้องห่วงก็คือผู้ป่วยในซึ่งไม่สามารถคำนวณค่าใช้จ่ายได้เลยนะครับว่าในการเจ็บป่วยและเป็นผู้ป่วยในนั้นจะต้องใช้จ่ายเงินในการรักษาเท่าไหร่ฉะนั้นสัญญาเพิ่มเติมหมวดนี้เรามีไว้เพื่อคุ้มครองในกรณีที่เจ็บป่วยจริงนะครับแล้วก็ค่าร,รักษาพยาบาลเนี่ยมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการรองรับแล้วก็การดูแลนะครับ เงื่อนไขาการอนุมัติสำหรับสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้ประกอบด้วยผู้สมัครต้องมีอายุระหว่าง1เดือนขึ้นไปจนถึงอายุ7จปีให้ความคองถึงอายุ70นั่นหมายถึงว่า ถ้าวันนี้ลูกค้าคนหนึ่งอายุ60ปีซื้อสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้นะครับสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้จะสิ้นสุดความคุ้มครองจนถึงอายุ70ปีเท่านั้นขไอหลักข้อที่3ามอนุมัติให้กับผู้สมัครที่มีอาชีพอยู่ในขั้น AI หนถึงสเท่านั้นถ้านอกเหนือจากนี้ก็ไม่อนุมัติทีนี้เรามาดูนะครับว่าเงื่อนไขาการพิจารณากลุ่มพิเศษถ้าในกรณีที่ลูกค้าเป็นแม่บ้านหรือพ่อบ้านนะครับสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้จะสามารถเสนอได้สูงสุดอยู่ที่2,800บาทสำหรับเยาวชน ที่มีอายุระหว่าง1เดือนถึง5ปีนั้นสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้สามารถอนุมัติได้สูงสุดคือ1,600บาทเยาวชนอายุตั้งแต่6ปีถึง15ปีหรือนักเรียนนักศึกษาที่อายุ16ปีขึ้นไป ค่ารักษาพยาบาลตัวนี้นะครับสามารถอนุมัติได้เต็มที่คือ2,800นะครับผู้ที่เกษยียณอายุนะครับนั่นหมายถึงว่าอายุ60ปีไปแล้วนะครับสามารถซื้อ HSS ได้เต็มที่นะอยู่ที่1,600บาทนะครับแล้วสิ่งที่ทุกท่านกำลังเห็นในที่นี้นะครับก็คือตารางของผลประโยชน์นะครับ ในเรื่องของตารางผลประโยชน์นะครับก็จะมีดังต่อไปนี้ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ยจะเขียนไว้ว่าผลประโยชน์กับผลประกันเริ่มต้นนะยกตัวอย่างแรกนะครับทางด้านซ้ายมือสุดในเรื่องของผลประโยชน์ค่าห้องค่าอาหารและค่าบริการพยาบาลประจําวันในโรงพยาบาลไม่เกินวันละเห็นใช่ไหมครับ ในโรงพยาบาลไม่เกิน75วันวันละน่าแสดงว่าถ้าวันนี้ลูกค้าซื้อที่ H&S 400นะครับ H&S 400นะครับในกรณีที่เจ็บป่วยและไปนอนที่โรงพยาบาลนะจะได้ค่าห้องค่าอาหารและค่าบริการจากพยาบาลเนี่ยวันละที่400บาทนะครับก็คือในเรื่องของค่าห้องค่าอาหารและค่าบริการพยาบาล ถ้าเป็นค่ารักษาพยาบาลอื่นๆในโรงพยาบาลนะครับจะได้เจ็ดพันบาทถ้าเป็นศัลยกรรมนะครับถ้ามีความจําเป็นที่จะต้องมีการศัลยกรรมนะฮะก็จะได้สามหมื่นนะครับศัยกรรมในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าเ,เป็นเหตุการณ์ที่แพทย์จะต้องลงความเห็นนะครับว่าจะต้องมีการศัลยกรรมเกิดขึ้นศัลยกรรมในที่นี้ไม่ใช่ศัลยกรรมเพื่อตกแต่ง เสริมสวยความงามทีนี้เรามาดูต่อนะครับค่าห้องผ่าตัดก็จะได้อยู่ที่3,500ค่าวางอยค่าวางยาสลบ3,000ะครับทีนี้หลายท่านอาจจะมีคำถามบอกว่าเอ๊ถ้าอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการเจ็บป่วยแต่เป็นอุป,ปัติเหตุเนี่ยสามารถเบิกได้ไหมนะครับถ้าเป็นลักษณะของการ เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะซึ่งการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะต้องได้รับการรักษาทันทีตรงน,นี้ก็จะมีผลประโยชน์ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินให้นะครับในกรณีเป็นผู้ป่วยนอกและเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุอยู่ที่2,000บาท